ฝึกแต่งประโยคภาษาอังกฤษแบบง่ายๆ และสามารถนำไปใช้ได้ทันที ผ่านแนวคิดที่ว่า จริงๆ แล้วประโยคภาษาอังกฤษนั้น เรียงคำจากหน้าไปหลัง เพื่อแต่งประโยคให้ยาวขึ้นเรื่อยๆ ได้คล้ายกับกระบวนการคิดในภาษาไทยเรา เขาจะอยู่ที่ที่ทำงานพรุ่งนี้ He will be at work tomorrow. เขาจะอยู่ที่บ้านสัปดาห์หน้า He will be at home next week. เขาจะอยู่ที่นี่คืนนี้ He will be here tonight. เขาจะถึงที่นั่นเร็วๆนี้ He will arrive there soon. เขาจะเดินทางกับพวกเรา He will travel with us. เขาจะโทรหาคุณเร็วๆนี้ He will phone you soon. เขาจะดื่มกาแฟบ่ายนี้ He will drink coffee this afternoon. เขาจะกินก๋วยเตี๋ยว He will eat noodles. เขาจะไปข้างนอก He will go out. เขาจะนอนกับเรา He will sleep with us. เขาจะทำข้อสอบผ่าน He will pass the exam. เขาจะไปเยี่ยมชมพระธาตุดอยสุเทพ He will visit Doi Suthep Pagoda. เขาจะผ่านทางนี้ He will pass this way. เขาจะร่างรายงาน He will draft a report. เขาจะทำงานคนเดียว He will work alone. เขาจะเล่นกับทีม He will play with the team. เขาจะเข้าร่วมการแข่งขัน He will join the competition.
เขาจะตรงเวลา He will be on time. เขาจะทันเวลา He will be in time. เขาจะสาย He will be late. เขาจะชนะการแข่งขัน He will win the game. เขาจะเสียเงิน He will lose the money. เขาจะมีไอเดียดีๆ He will have a good idea. เขาจะคิดแบบเดียวกัน He will think the same way. เขาจะคิดต่างออกไป He will think differently. เขาจะมีหลายไอเดีย He will have many ideas. เขาจะมีไอเดียแบบเดียวกัน He will have the same idea. เขาจะเพลินกับการดูหนัง He will enjoy the movie. เขาจะชอบของขวัญจากเรา He will like the gift from us. เขาจะเกลียดคุณ He will hate you. เขาจะอ่านใจคุณ He will read your mind. เขาจะพูดมันอย่างสุภาพ He will say it politely. เขาจะทวนคำพูดของคุณ He will repeat your word. เขาจะคัดลอกทุกอย่างจากคุณ He will copy everything from you. เขาจะถามซ้ำแล้วซ้ำเล่า He will ask again and again. เขาจะตอบได้อย่างถูกต้อง He will answer correctly. เขาจะแบ่งปันทุกอย่างที่เขามี He will share all what he has.
เขาจะแบ่งปันให้คุณมากกว่านี้ He will share you more than this. เขาจะช่วยเหลือหุ้นส่วน He will help a partner. เขาจะช่วยให้มากเท่าที่เขาจะสามารถทำได้ He will assist as much as he can. เขาจะระดมสมองกับทีม He will brainstorm with the team. เขาจะอภิปรายในที่ประชุม He will discuss in the meeting. เขาจะอภิปรายในห้องเรียน He will discuss in the class. เขาจะวาดรูปให้พวกเรา He will draw a picture for us. เขาจะบอกให้เขียนประโยคตาม He will dictate a sentence. เขาจะแจกแบบสอบถาม He will pass out the questionnaire. เขาจะแจกบัญชีรายชื่อ He will pass out the name list. เขาจะเก็บไอเดียจากเรา He will collect idea from us. เขาจะแก้ไขข้อผิดพลาด He will correct the mistake. ครูอยากให้ทุกคนฝึกบ่อยๆนะครับ อย่าลืมนำเอาคำศัพท์ที่เราต้องใช้ ใช้คุยกับลูกก็ได้ หรือใช้ตอนเราเดินทางไปที่ทำงาน พยายามจัดคำศัพท์เป็นหมวดๆ แล้วก็ฝึกในวิธีที่คล้ายๆกันกับครูทำ บ๊ายบายครับ